สถานีวิทยุมกร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ศาสนาคริสต์
ศาสนาคริสต์นับเป็นศาสนาที่สำคัญที่สุดศาสนาหนึ่งของโลก มีประชาชนนับถือกว่า หนึ่งพัน ล้านคน ผู้ที่ให้กำเนิดศาสนาคริสต์คือพระเยซู เกิดในตระกูลช่างไม้ที่เมืองเบธเลเฮมแขวงยูดาย กรุงเยรูซาเล็ม เป็นบุตรคนเดียวของโยเซฟและมาเรีย เติบโตในหมู่บ้านนาซาเรต แขวงทะเลกาลิลี ทางเหนือของประเทศอิสราเอลปัจจุบันพระเยซูเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดมาแต่เยาว์วัย ได้รับการเลี้ยงดูในวิหารของชาวยิวกรุงเยรูซาเล็ม มีชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดาสามัญ อาจเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมที่มีแต่เรื่องเกี่ยวกับศาสนา ธรรมะ และนักบวช จึงทำให้มีใจฝักใฝ่อยู่ในธรรมะ และการสั่งสอนคนยากไร้ เมื่ออายุได้ สิบสอง ปี มีเหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่จะเป็นนิมิตบอกว่าท่านจะได้เป็นศาสดาต่อไปในภายภาคหน้าท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช